สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมอาหารของหลานค่ะ นึ่งไก่นะคะ นึ่งไก่บ้านนะคะ นึ่งไก่บ้านจิ้มซอสนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ เป็นอาหารของย่าด้วยนะคะ ของย่าหลานนะคะ ในเนื้อไก่มีวิตามิน B การศึกษาจำนวนมากได้เปิดเผยว่าวิตามิน B เป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาสุขภาพจิต ทานเป็นประจำจะช่วยป้องกันไม่ให้คุณเครียด วิตกกังวล ป้องกันคุณจากโรคความจำเสื่อม นอกจากนี้ยังสามารถปรับปรุงสมาธิในเด็กและผู้ใหญ่ได้ นักโภชนาการยังระบุอีกว่าการบริโภคเนื้อไก่ในปริมาณที่พอเหมาะสามารถช่วยชะลอโรคทางด้านจิตใจที่เกี่ยวข้องกับอายุนะคะ เช่นโรคอัลไซเมอร์นะคะ บริโภคเนื้อไก่ดีสำหรับ ผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางนะคะ คุณสามารถกินไก่เพื่อปกป้องดวงตาของคุณจากการมองเห็นที่ไม่ดีได้ เนื่องจากในไก่มีเรตินอล ไลโคปีน อัลฟา และเบต้าแคโรทีน และมีสารอาหารจำเป็นต่อการรักษาสุขภาพโดยรวมของดวงตานะคะ การบริโภคไก่ไม่เพียงส่งผลดีต่อผู้ที่มีตาแห้งหรือตาบอดกลางคืนเท่านั้น แต่ยังมีประสิทธิภาพในการรักษาต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อม บริโภคเนื้อไก่ดีต่อเซลล์ในร่างกายนะคะ และเนื้อเยื่อ การขาดแร่ธาตุและวิตามินหลายชนิดนำไปสู่ความเสียหายของเซลล์และเนื้อเยื่อในร่างกาย ซึ่งส่งผลให้ริมฝีปากบวม ผิวลอกและแตก การบริโภคเนื้อไก่เป็นประจำสามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของเซลล์และเนื้อเยื่อที่เสียหายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันด้วยค่ะ เนื้อไก่นะคะยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพช่องปากนะคะ และสุขภาพเล็บนะคะ ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย และเพื่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดด้วยนะคะ นักโภชนาการแนะนำว่าการได้รับประทานไก่อย่างเพียงพอตลอดทั้งสัปดาห์ สามารถช่วยบรรเทาความดันโลหิต และระดับคอเลสเตอรอลที่เพิ่มขึ้นได้ ซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจวายนะคะ และการบริโภคไก่นะคะยังป้องกันความหนาวตามฤดูกาลนะคะในซุปไก่อุ่นๆมื้ออาหารแสนอร่อยนี้มีสารอาหารมากมายที่ช่วยบรรเทาโรคไข้หวัดและโรคอื่นๆเช่นเจ็บคอและคัดจมูกนอกจากนี้นักโภชนาการแนะนำให้ส่วนผสมอื่นๆลงไปด้วยนะคะเช่นข้าวโพดและผักอื่นๆเพื่อให้ได้รับสารอาหารได้ครบถ้วนนะคะ ไก่เป็นตัวเลือกที่ดีเมื่อพูดถึงการรักษาน้ำหนักตัว มันมีปริมาณไขมันที่ต่ำมากนะคะและคุณค่าทางโภชนาการสูงสุดคุณสามารถเลือกรับ ประทานไก่อย่างน้อย 3 ครั้งใน 1 สัปดาห์ตัวอย่างเช่นสามารถเพิ่มลงในสลัดหรือซุปนอกจากนี้คุณสามารถกินไก่ ย่างกับผักที่คุณชื่นชอบได้อีกเช่นกันนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป สวัสดีนะคะ